นะครับก็สวัสดีนะครับผม Rockkiller นะครับวันนี้สอนทำไอคอนนะครับใน Windows 7 นะครับ ทำเสร็จก็เป็นประมาณนี้นะครับเกมออฟไลน์ออนไลน์อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ มันจะเป็นอันใหญ่ๆนะครับไอ้กลมๆนี่ผมก็ทำกรอบเตรียมไว้แล้วก็เอารูปเกมนู้นเกมนี้มาใส่นะครับก็จะได้ดูสวยงามแต่ว่าสองเกมนี้มันก็ดูสวยแล้วนะผมก็เลยไม่อยากไปเปลี่ยนมันนะครับบางเกมใน Warcraft เนี่ยครับอันเท่านี้เองนะครับอันนี้เดียว SimCity 4 นี่ก็เก่าเหมือนกันนะครับก็เลยต้องทำนะครับ แบบ music ก็มีนะครับชาวล็อกอะไรอย่างนี้นะครับก็เริ่มมาเลย ที่ยังใช้นะครับก็คือ Photoshop นะครับ Photoshop แล้วก็ ต้องโหลด2ตัวนี้มาโหลดแค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าผมมีไว้2ตัวเผื่อ ให้ปล่อยให้คนใช้นี่มันมีของ Windows 64 กับ Windows 32 บิตนะครับ พอโหลดไว้เดี๋ยวโหลดข้างล่างเลยนะครับผมใส่ลิงก์ไว้แล้วแล้วก็ โหลดมาเสร็จนะครับเปิดมาก็ก๊อปตัวนี้นะครับก๊อปตัวนี้ ก็ปิดไป แล้วก็เข้าไปใน My Com Live C นะครับ Program File นะครับแล้วก็Adobe นะครับแล้วก็ Photoshop แล้วก็ Plugin นะครับ แล้วก็ File Format นะครับใครตามไม่ทันก็ดูนี่เอาครับไม่ก็เอานะครับแล้วก็ก๊อปวางนี้ปิดไปนะครับ พอวางเสร็จเนี่ยมันจะเปิดไฟล์ที่เป็น ไอคอนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่นะครับมันจะเปิดไฟล์ที่เป็น ไอคอนได้อย่างนี้นะครับพวกไฟล์ไอคอนพวกนี้คือไฟล์ไอคอนหมดเลยนะครับเพราะผมทำเองนะครับ ก็ปิดไปเดี๋ยวจะทำให้ดูง่ายๆนะครับตัวหนึ่ง ก็ new มานะครับ ต้องเป็น256นะครับ256คูณ256เพราะว่า ไอคอนเนี่ยมันอันนี้คือขนาดใหญ่สุดนะครับก็ต้องเราต้องทำขนาดใหญ่สุดของมันไว้นะครับเตรียมไว้ เมื่อใหญ่มันนี้นะครับ ผมไม่ต้องทำก็ได้นะเพราะว่าผมมีแล้ว ที่เอาไว้ทำเกมนะครับ อยู่ไหนว่านี่นะครับโปรเจกต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ปิดไป ก็ผมเตรียมรูปไปแล้วนะครับก็ก๊อปมานะครับ วางไป ก็ขนาดก็เล็กๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้ข้างใต้ ของไอ้กรอบเอากรอบไว้ข้างบนนะครับแล้วก็ลบไป ลบขอบไปนะครับ ถ้าใครมี Photoshop ก็ ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะครับก็ลองหาวิธีเองงั้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เซฟ นี่นะครับเป็นไฟล์ไอคอนแล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ABC นะครับ ไว้ในไว้นี่แล้วกันนะครับไม่เอาหาไม่เจอนะครับ Desktop แล้วกันง่ายๆ เซฟเสร็จถามว่าอะไรก็ต่อไปนะครับโอเค เรามาดูมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็สวยงามดี ทีนี้มองไม่เห็นว่ามันเล็กใช่ไหมครับ ก็ใส่ดู มาแล้วนะครับ แต่ว่าจะเห็นว่าเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้ดู เพราะว่ากรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย มันเป็นเพราะมันเป็นไอคอนอยู่นะครับ มันไม่ใช่โฟลเดอร์ ถ้าเราเอาไอ้พวกเนี้ยมาใส่ในโฟลเดอร์เมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะกลายเป็น เราเอาไอคอนเนี่ยมาเปลี่ยนรูปเป็นโฟลเดอร์เมื่อไหร่มันก็จะกลายเป็นโฟลเดอร์นะครับ มันก็จะไม่มีกรอบแบบนี้นะครับ สวยๆใสๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็เสร็จแล้ว นะครับ ก็